ค่ะ วันนี้เราก็มาตลาดอีกเช่นเคยนะ มื้อนี้เราก็มาตลาดอีกคือเก่าเด้อค่ะ มาซื้อกับข้าวไปเฮ็ดกิน แล้วก็สิไปฉลองปีใหม่นะเด้อค่ะ ฉลองปีใหม่แต่ว่าบ่ทันได้เคานต์ดาวน์ มื้ออื่นจั่งสิเคานต์ดาวน์ใหม่ ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วค่ะ
ถ้าเบิ่งว่าสิมี อั่น เมนูหยังมื้อแลงเนาะ
ค่ะ ถ้าเบิ่งว่ามื้อแลงสิมีเมนูหยังเด้อค่ะ ตอนนี้เราก็ไปย่างตลาดก่อนค่ะ
ปะ
ไปซื้อผักนำขาประจำ
อันนี้ซักให้ข่อยได้เด้อข่อยได้ซัก ผู้ติขึ้นน่ารักค่ะผู้ทายกับทาย อันนี้ผักบ้านเขาเด้นี่ อันแม่ค่ะกับอยากดีเด้อมาผิดกันได้เด้อ หยอกหยอกจ้า
ผักสวนค่ะรถ
หยอกจ้า
อันนั่น
มาละ10 บาท3 มันต้องหาจ้ะแม่ร่วม
คีบจ้าคีบ
มาเล็ก มาเล็ก มาฟังยัง
ข้างอันข้างเฮ็ด
นี่ปกติไม่ซื้อมันนี่เวลานี่
จ้า
มากกะลำได้หรือเปล่าแม่ เขาว่า
กะหล่ำ
กะลำประกาศจ้า อยากเลยค่ะ
มันเฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อย
อ๋อนอนนักเรียนบ่
หางเครื่อง เด็กน้อยแดนเซอร์
อันคณะยังคะ
จัง แพรวพราวค่ะ
โอ้แค่ภาพบ่
จังว่าได้มาซื้อซุมื้อตั่ว
อ๋อ คือเจอยาเทพ
แม่นคือ
คือเทียมไม่เทียบแล้วมาแล้วจะมาพวกหาพวก อันนี้ที่ไปออกแค่ข้าวมันบ่
จ้า
เออ กินหอดไม่เย่เด้ จะให้เรามาอยู่อ่ะ
แม่น
จ้าไม่บ่ไหลแล้ว
บัดนี้อั่นบ่มีแนวแล้วล่ะบ่มีผู้จ่าย
คือเทียแล้วมายังมาเศร้าแม่ครับแค่ข้าวนั่นนี่ จ้า
มาจ่ายตลาดแทนแม่เทพ
แมน
พี่ลุยดีขึ้นแล้วบ่
คือเทียแล้วจะมา
ค่ะผ่าตัดแล้วค่ะเมื่อวาน
อันใดก็ ไอ้นี่ก็
แม่เดี๋ยวบางหน้ากับพี่ก็ได้ ประมาณ3 โมงเราจะย่างแล้วเราจะย่างซื้อกับเขาว
ตอนนี้เราก็ได้ผักค่ะ ได้ผักรวมทุกอย่างผักไปแกล้ม แล้วก็ได้บักหอยพร้อมค่ะบักหอยไปก้อย ได้ผักรวมได้ผักแกล้มหลายอย่างค่ะเราสิไปก้อยแล้วก็สิไป เอาไปแกล้มนำนะคะ ตอนนี้เราก็ ซื้อมาแต่ว่าก็ยังบ่ครบดอกยังเหลือหมูอยู่ค่ะ สิไปซื้อหมูอีก นี่เฮาก็มาพ้อหมูแล้วค่ะนี่หมู
อืม แม่นเอานี่เด็สิหันในเบิ่งพร้อมนี่ลุยลุยมานำ
เฮาจะไปหั่นนี่
เออ
หั่นกินมื้อแลงค่ะ
หันแนะนำ อ่า
โอ้ยสี่ตัวหนึ่งค่ะ แบบอร่อยเดี๋ยวมื้อแลงสิหั่นให้เบิ่ง
ใส่ได้ยักโต
ใกล้ตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าสองตัวนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิแถมอยู่ ซื้อตัวหนึ่งแถมสองตัวพอแล้วว่า
เอาซื้ออยู่ไสบอกเพิ่นแหน่โปรโมทให้เพิ่นแหน่
อยู่ไสฮะ
บ้าน วัดศรีสม
สี
แม่น
พร
สมพร
แม่นแม่นโปรโมทแน่ยายบ่ฮู้ที่อยู่
มืออยู่ที่ <coughs> บ้านคุณแม่จะรักน้องนะครับ
เออสีสมพร
บัญชีสมพรค่ะ
เลย สีสมพรนะครับ
มาเลยมาเลย
หลายหลายค่ะ
ขาย มีหลายราคาพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่
อืม
ราคากันเอง
เริ่มต้นแล้วถ้าเฮาสิเอาราคาเท่าใดเริ่มต้นจาก400
อืม
500 600 700 800มีทุกราคาค่ะ เริ่มเด้อค่ะ ของ หยังก่อน
แม่จะรักน้อง
สองไป ปานิวัฒน์ไป
ของป๋านิวัฒน์เด้อค่ะ อยู่บัญชีสมพรเด้อค่ะ
มาที่วัด
ผู้ใดอยากกินก็มา ได้เด้อค่ะ มาเบิ่งน้ำเพิ่นมันมีหลายราคา แซ่บค่ะ มากินประจำมาซื้อประจำซื้อไปหันหลายตัวแล้วค่ะ เพิ่นหมักเพิ่นหยังให้พร้อมแล้วเรียบร้อย
แถมน้ำจิ้มให้ด้วย
แถมน้ำจิ้มด้วยค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าสนใจตามมาเด้อค่ะ บ้านศรีสมพรค่ะ
ได้ยัง
มักน้ำมัก
น้ำหมัก ใส่ผงปรุงหมัก หลายอย่าง3-4 อย่าง
ค่ะ โอ้กินโอ้กินกินกิน โอ้นี่แหละมันแซ่บผงนัว
ได้ละแบบไรให้เนาะถ้าลง
แม่น
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ไปได้อยู่ดิ
เคล็ดลับ
อีหยังก่อนนี่ผมเลี้ยงเบียงนี่
สไปซี่ครับ
เดี๋ยว
สไปซี่ผงสไปซี่ใส่แล้วดิหอม
เอาไปกินได้นะปีเช้า หนึ่งข้าวออกข้าวเดียว
เป็นตาแซ่บได้เลยเนาะ
ครับนั่งกรอบ
หนังกรอบ มาเด้อค่ะคันสนใจอย่าลืมบ้านศรีสมพร
โอ้ โหแบบกรอบเลย
ของ
อันยากเนี่ยราคาเท่าไหร่วะเนี่ย
1,000
แบบเพิ่นย่างให้ก็มีเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดขี้คร้านไปย่างอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็ย่างให้สั่งเพิ่นย่างให้ก็ได้ค่ะ
750ตอน
ค่ะ
250เนาะ
ไปสั่นเฮาเมื่อหันคือกันเฮาก็ได้
ขายดีก็พอละเออ
อย่าลืมเด้อค่ะ
ขายดี
ถ้าสนใจ ตามมาได้ค่ะวันที่สวัสดีแม่ไป เหยียบหมาว่านเหยียบหมา
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับทีมงาน ลูกสาวแพ้วพ้าวนะครับทีมงานลุงแมนครับขอบคุณมากฝากไปหาพ่อใหญ่สังเด้อ มาสิมากินหรือว่ามาฝากพ่อใหญ่สังสิมาหรือว่ามาอย่าไปย่านโควิดลงมาโลดดองดองมาเลย
อ่า
พี่สิหันให้กินด้วย
อ่า
เอาเหล่ามา หมูเป็นของ ยายนิวัฒน์ เราพ่อใหญ่สัง มาเด้อ ฝากพ่อใหญ่สังเด้อมา
ค่ะ ค่ะ
เอาเมื่อ
นี่เห็นบ่ถ้ามันมีเนี่ยมันเบิดละมาดีคัก คือวันเบิดย่ามมาน่ะ
ฝากได้เด้อค่ะ ฝากได้เด้อค่ะหมูหันของป๋านิวัฒน์ค่ะ
ครับผม
ปัจจีสมพรค่ะ
โอเค
เชิญได้เลยขายทุกมื้อค่ะมีทุกมื้อ
ครับ
ค่ะป้าบัดนี้เฮากะกลับไป
ครับผมครับผมครับผมโอเค
หันตอนว่างเว้นนั่นเอาให้เบิ้งนั่นไปซื้อหมูพี่น้องซื้อหมูมาว่าสิมาหันมาย่างนี่ค่ะนี่ กำลังย่างค่ะย่างกำลังใกล้สิสุกแล้วล่ะ อันนี้คือ น้ำนัว น้ำนัวเฮาท่าอีกเทื่อนึง ท่าอีกเทื่อนึงค่ะให้มันแซ่บให้มันเหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
โอ้ยคือบอกคักบอกแน่
คันเป็นตาแซ่บมาน้ำกินน้ำกันเด้อค่ะ
เป็นนักเขียนเลย
ถ้านี่ให้มันเหลืองอุ้ยหุยมันก็สิกรอบ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมักน้ำมักนี่ก็สิมี ไอ้ซีอิ๊ว ซอสกับน้ำมันค่ะค่ะ
ไม่ได้มั้ง
ค่ะถ้าให้มันกรอบ
มันอย่างกูไปซื้อ
วิธีการของการย่างหมูนะคะมันจังสิบ่แห้งโพดค่ะมันจังสิ แซ่บเฮาท่านี่มันก็สิเป็นมันจักหน่อยเห็นบ่ค่ะมันสิเป็นตาแซ่บเด้เบิ่งสีสันมันก็สิเป็นตาแซ่บกว่ากัน แล้วก็เฮาก็สิมีน้ำจิ้มนำนะคะ น้ำจิ้ม
ไม่ไปไหนปะ
ใส่นอน้ำจิ้มเฮานอ
ไปรูด
น้ำจิ้มเฮาอยู่ไสเนาะ
ไม่ตามมา คุณไปทางทำ ไปไป
นี่ก็สิเป็นน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มเฮาตำเอาเองเพราะว่าเฮามักรสใดเฮาก็ตำแบบว่าตำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพุ่นน่ะน้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ แล้วก็มีผักนำด้วยค่ะผักแก้ม อันนี้สิเป็นผักแก้มค่ะผู้ใดมักผักก็ห่อผักไปนำ
โอ้ย
ห่อผักไปนำมันสิมี น้ำจิ้มแล้วก็มีห่อผักไผมักห่อก็ห่อไปนำค่ะ เฮาก็ย่าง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 ไปเรื่อยๆค่ะย่างให้มันเหลืองจังน้อยมันก็เหลืองจังน้อยมันก็เหลืองกรอบเฮาก็พลิกข้างนั้นข้างนี้ พอย่างเสร็จแล้วเฮาก็จังเอามาสับสับสับเป็นชิ้นค่ะ
ไป
สับเป็นชิ้นกิน แบบกรอบๆค่ะ
โอ้ยยืน
นี่จักหน่อยก็สุกแล้วค่ะ บัดนี้ แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะแต่ว่ามาเด้อพี่น้องมากินนำกันมากินนำแม่ต้อยเด้อค่ะมากินฉลองปีใหม่นำกันสปอนเซอร์ก็บ่มีค่ะสปอนเซอร์ขวดหนึ่งก็บ่มีผู้ใดเนาะสิเป็นสปอนเซอร์ให้แม่ต้อยเนาะบัดนี้เนาะโอ๊ยเว้ามาแล้วก็ เมียค่ะวันนี้บ่ได้กินน้ำชาเลยนะคะแม่ต้อยบ่ได้กินน้ำชาเลยเด้นี่ ยังบ่ได้กินน้ำชาเลยผู้ใดเนาะสิเป็นสปอนเซอร์คันผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ให้แม่ต้อยก็เชิญเด้อค่ะแล้วก็มาฉลองปีใหม่นำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็ขอจบซ้ำนี่เด้อค่ะขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิได้ลงมือเพราะว่าถ้ามันกรอบแล้วเฮาก็สิได้ลงมือ กินกันนะคะ แม่ต้อยก็สิขอจบคลิปซ้ำนี่เด้อค่ะมาเด้อค่ะมากิน ย่างหมูปีใหม่นำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาฉลองน้ำชานำกันนะคะ